สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาแชร์สูตรทำน้ำยาล้างจานสำหรับพ่อบ้านแม่บ้าน ที่ไม่สะดวกหาซื้อน้ำยา N70 แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาซื้อน้ำยาที่มาทำน้ำยาล้างจานได้จากที่ไหน เดี๋ยวเรามาดูวิธีนี้กันเลย น้ำยาล้างจานสูตรนี้ง่ายสุด ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยาก ง่าย สะดวก ที่สำคัญประหยัดได้มากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ มะนาว 1 กิโลกรัม ถ้าเราไปซื้อมาอาจจะมีสารเคมีเจือปน แล้วก็มีพวกผงฝุ่นติดอยู่ เอาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่หม้อต้มกันค่ะ วันนี้จะใช้การตวงน้ำแบบง่ายๆ ใช้ขวดน้ำขวดใหญ่ 1,500 ml กรอกน้ำประปาให้เต็มทั้ง2ขวด ถ้าต้องการให้น้ำยามีความเข้มข้น ก็ลดปริมาณน้ำลงได้อีก ใครจะใช้ขวดหนึ่งหรือขวดครึ่งก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็เทน้ำใส่ในหม้อที่เราจะต้มมะนาว เทน้ำหมดทั้ง2ขวด เอามาตั้งบนเตาไฟใช้ไฟแรงก่อนนะคะ พอน้ำเดือดก็เริ่มลดเป็นไฟกลาง ถ้าใช้ไฟแรงตลอดน้ำเขาก็จะเดือดล้นหม้อ ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงจนมะนาวเขาเปื่อยยุ่ย เวลาบีบคั้นเขาจะได้บีบออกง่ายๆ เตรียมเกลือแกง1ถ้วย เป็นเกลือแกงที่ใช้ทำอาหารปกติในครัว ใส่เกลือเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำยาของเรา ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอมะนาวที่เราต้มเขามีความเปื่อยยุ่ย เราก็ใส่เกลือลงไปได้เลยค่ะ พอใส่เกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนปิดเตาไฟได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ให้น้ำมะนาวเขาเย็นก่อน มาดูกันค่ะหลังจากที่น้ำมะนาวเขาเย็นตัวแล้ว เตรียมกระชอนเตรียมอ่างใส่น้ำมะนาว จากนั้นเราก็มาเทกรองน้ำมะนาว ถ้าใครไม่ติดฟองเอาแค่นี้ไปล้างจานก็สะอาดแล้วนะคะ ใช้แค่น้ำมะนาวผสมกับเกลือ แค่นี้จานชามที่เราล้างก็สะอาดแล้ว ส่วนเปลือกมะนาวจะไปถูกระทะถูจานชาม หรือว่าไปขัดเนื้อขัดตัวก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะขั้นตอนต่อไปใช้น้ำยาล้างจานยี่ห้อที่เราชอบ เอามาเทผสมใส่ วันนี้ใช้ไซส์ 825 มิลลิลิตร เทใส่ผสมในน้ำมะนาวเราเลยค่ะ ในถุงน้ำยาล้างจานเขาก็จะมี N70 มีสารเพิ่มฟอง มีพวกสารกันเสียใส่ไว้ให้อยู่แล้ว ใครที่ไม่สะดวกหาซื้อน้ำยา N70 หรือว่าสารเคมีที่มาทำน้ำยาล้างจาน หาซื้อไม่ได้ก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะเทผสมแล้วก็คนให้น้ำยากับน้ำมะนาวเขาเข้ากัน จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เราไม่ต้องรอทิ้งไว้1คืนนะคะ แบบนี้ก็กรอกใส่ขวดได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครต้องการให้มีสีสัน ใส่สีผสมอาหารเพิ่มไปได้อีก หยดแค่นิดหน่อยพอ สีผสมอาหารนี้เขาจะไม่ติดผ้านะคะ ถ้าเป็นสีที่เป็นผงให้ละลายกับน้ำก่อนถึงค่อยนำมาใส่ ได้สีที่เราชอบแล้วเราก็เตรียมกรอกใส่ขวดได้เลยค่ะ ขวดที่นำมากรอกเราก็ใช้ขวดเก่าๆนำไปล้างทำความสะอาดซะก่อน เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้ เป็นขั้นตอนง่ายๆ สูตรนี้ง่ายสุดแล้วค่ะ สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่หาซื้อ N70 ไม่ได้ แนะนำเลยนะคะสูตรนี้ ใครไม่มีมะนาวหรือจะใช้เป็นมะกรูดแทนก็ได้ค่ะ ลองมาล้างมือกันค่ะ เนี่ยฟองก็เยอะแบบนี้เลย เวลาออกไปนอกบ้านแล้วเข้าบ้านก็ใช้น้ำยาแบบนี้ล้างมือได้เลยนะคะ จากที่เราใช้1ถุงหมดภายใน 1-2 เดือนก็เพิ่มปริมาณไปได้อีก อาจจะหมดถึง 3-4 เดือน ลดรายจ่ายของเราไปได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวมาทดสอบล้างจานกันบ้างนะคะ ล้างฟองน้ำให้สะอาดก่อน เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะว่าน้ำยาที่เราทำฟองจะเยอะไหม ถ้าตั้งไว้นานๆมีตะกอนนอนก้นก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเรื่องปกติ ก็ใช้เขย่าก่อน ขจัดกลิ่นคาวคราบสกปรกได้ดีค่ะ ล้างจานพวกไขมันพวกสิ่งสกปรกเขาก็จะออกหมด นี่ค่ะ ทำให้ดูก็จะมีฟองเยอะแบบนี้เลยนะคะ ลองทำดูนะคะ ประหยัดไปได้เยอะเลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ